ปีงบประมาณ พ.ศ. 2568 ที่ผ่านมา สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดอุบลราชธานี
นำโดย ดร.ถาวร ลีดี
ผู้อำนวยการ และว่าที่ร้อยตรีกิรติ กุลบุตร รองผู้อำนวยการ พร้อมทั้งคณะผู้บริหารและบุคลากรในสังกัด ได้ร่วมกันขับเคลื่อนนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการ และนโยบายของกรมส่งเสริมการเรียนรู้ สู่การปฏิบัติอย่างเข้มแข็ง ภายใต้หลักปรัชญาคิดเป็น เน้นปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ส่งเสริมการเรียนรู้ตลอดชีวิตอย่างมีคุณภาพ สู่การพัฒนาที่ยั่งยืน โดยมีกรอบการขับเคลื่อนการดำเนินงาน 12 กรอบแนวทาง ภายใต้ 3 เป้าหมายหลักตาม พ.ร.บ. ส่งเสริมการเรียนรู้ พ.ศ. 2566 มีผลการดำเนินงานดังนี้ การน้อมนำศาสตร์พระราชา สู่การปฏิบัติเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตอย่างยั่งยืน ดำเนินการส่งเสริมสนับสนุนและจัดการศึกษารวมทั้งพัฒนาครู ในด้านการเสริมสร้างความมั่นคง ในสถาบันหลักของชาติ มีความตระหนักและเห็นความสำคัญด้านการจัดการศึกษาเรื่องของการน้อมนำศาสตร์พระราชา สู่การปฏิบัติเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตอย่างยั่งยืน สืบสานศาสตร์พระราชาสู่การพัฒนาอย่างเป็นรูปธรรม จัดกระบวนการนำศาสตร์พระราชาไปสู่การปฏิบัติให้เกิดผล ตามพระราชดำรัส เดินตามรอยเท้าพ่อ สานต่องานที่พ่อทำ เพื่อให้มีความรู้ความเข้าใจที่ถูกต้อง สามารถนำองค์ความรู้ไปขยายผล และสร้างการรับรู้ให้กับนักศึกษาประชาชน ครอบคลุมในพื้นที่ทั้ง 25 อำเภอ โดยมีผู้เข้าร่วมโครงการ เป็นผู้บริหารและบุคลากรครูจำนวน 101 คน และนำไปสู่การขยายผลให้กับนักศึกษาและประชาชนในพื้นที่ทั้ง 25 แห่ง การขับเคลื่อนการสร้างโอกาสและความเท่าเทียมทางการศึกษา จัดการศึกษาให้กับประชาชนที่อยู่นอกระบบโรงเรียนและไม่จบการศึกษาภาคบังคับ เพื่อยกระดับการศึกษาและพัฒนาผู้เรียนให้มีคุณธรรม จริยธรรม มีสติปัญญา มีคุณภาพชีวิตที่ดี มีศักยภาพในการประกอบอาชีพและการเรียนรู้ โดยในภาคเรียนที่ 1/2568 มีจำนวนนักศึกษาที่ลงทะเบียนเรียนในหลักสูตรต่างๆ หลักสูตรการศึกษานอกระบบระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน จำนวน 29,145 คน นักศึกษากลุ่มเป้าหมายพิเศษ จำนวน 223 คน หลักสูตร ปวช จำนวน 484 คน และนักศึกษาเร่ร่อน 84 คน การยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน ดำเนินงานตามนโยบายและจุดเน้นการดำเนินงานของกรมส่งเสริมการเรียนรู้ด้านการศึกษานอกระบบ ให้พัฒนาประสิทธิภาพ คุณภาพและมาตรฐาน การจัดการศึกษานอกระบบระดับการศึกษาขั้นพื้นฐานทางด้านหลักสูตร รูปแบบ กระบวนการเรียนการสอน สื่อและนวัตกรรม ระบบการวัดและประเมินผล การเรียนและระบบการให้บริการนักศึกษาในรูปแบบต่างๆ สู่การยกระดับคุณภาพการจัดการเรียนรู้ การจัดกิจกรรมพัฒนาคุณภาพผู้เรียนจำนวน 14 ด้าน และมีการประเมินเทียบระดับการศึกษาในสถานศึกษาทั้ง 5 แห่งจำนวน 22 คน และผ่าน 100% การส่งเสริมการจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาอาชีพ เพื่อการมีงานทำ และสร้างความสามารถในการแข่งขัน Learn to Earn มีการมุ่งเน้นการจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาอาชีพ และการมีงานทำ โดยให้ความสำคัญกับการจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะการทำงาน ยกระดับอาชีพ ฝีมือแรงงาน และการมีรายได้เพิ่มขึ้น รวมถึงสร้างวิชาชีพระยะสั้นที่สอดคล้องกับปัญหาและความต้องการของกลุ่มเป้าหมาย ให้ผู้เรียนสามารถนำความรู้ไปใช้ประโยชน์ ในชีวิตประจำวัน และสร้างรายได้ให้กับตนเอง ครอบครัว และสังคม ชุมชน ก่อให้เกิดการหมุนเวียนในเศรษฐกิจชุมชน โดยได้ดำเนินงานยกระดับคุณภาพการศึกษาเพื่อพัฒนาอาชีพ Learn to Earn ซึ่งมีประชาชนที่เข้าร่วมโครงการ 3,793 คน ซึ่งบรรลุเป้าหมายที่ตั้งไว้ การเรียนรู้ตลอดชีวิต การขับเคลื่อนมหานครแห่งการอ่าน โดยใช้นวัตกรรมชุมชนเป็นฐาน ดำเนินการส่งเสริมการรู้หนังสือให้กับประชาชน ส่งเสริมให้ประชาชนรักการอ่าน ซึ่งเป็นพื้นฐานของการนำไปสู่การพัฒนาชีวิต และการเรียนรู้ตลอดชีวิต สร้างพื้นที่และกิจกรรมส่งเสริมการอ่านเชิงรุก เพื่อยกระดับการอ่านและพัฒนาแหล่งเรียนรู้ ส่งเสริมให้เกิดการอ่านโดยมีชุมชนเป็นฐาน โดยจัดกิจกรรมในรูปแบบที่หลากหลาย ทั้ง 25 อำเภอ จำนวนผู้รับบริการรวมทุกกิจกรรม 62,262 คน กิจกรรมส่งเสริมการอ่านและการเรียนรู้จำนวน 22,677 คน หน่วยบริการห้องสมุดเคลื่อนที่จำนวน 22 ครั้ง บ้านหนังสือชุมชนจำนวน 322 แห่ง กิจกรรมห้องสมุดชาวตลาดจำนวน 25 แห่ง อาสาสมัครส่งเสริมการอ่านทั้ง 25 อำเภอจำนวน 1,512 คน และแหล่งเรียนรู้ภูมิปัญญาท้องถิ่นจำนวน 559 แห่ง การขับเคลื่อนการจัดการศึกษาเรียนดีมีความสุขดำเนินการยกระดับคุณภาพการศึกษาด้วยการมุ่งเน้นที่ผู้เรียนเป็นสำคัญ โดยบทบาทหน้าที่และภารกิจของกรมส่งเสริมการเรียนรู้ ตามพระราชบัญญัติส่งเสริมการเรียนรู้ พ.ศ.
2566 การพัฒนาบุคคลให้มีความสมบูรณ์ทั้งร่างกายจิตใจ อารมณ์สังคมและสติปัญญา เป็นคนดีมีวินัย รู้จักสิทธิ์ ควบคู่กับหน้าที่และความรับผิดชอบ ภูมิใจและตระหนักในความสำคัญของชาติ ศาสนาและพระมหากษัตริย์ เป็นพลเมืองที่มีคุณภาพ สามารถอยู่ร่วมกับผู้อื่นในสังคมไทย และสังคมโลกได้อย่างผาสุกด้วยวิสัยทัศน์ ประชาชนได้รับการส่งเสริมการเรียนรู้ที่มีคุณภาพ มีความสุข พร้อมเข้าสู่สังคมแห่งการเรียนรู้ตลอดชีวิต สอดคล้องกับนโยบาย การลดภาระของครูและบุคลากรทางการศึกษา รวมถึงการลดภาระของผู้เรียนและผู้ปกครอง นำไปสู่การขับเคลื่อนการจัดการศึกษาเรียนดีมีความสุข ซึ่งสถานศึกษาทั้ง 25 แห่งได้ดำเนินการด้วยความมุ่งมั่น และมุ่งเน้นที่ผู้เรียนเป็นสำคัญ การขับเคลื่อนการยกระดับสกร.ระดับตำบลเป็นแหล่งเรียนรู้ตลอดชีวิต โดยมุ่งเน้นและส่งเสริม พัฒนาคุณภาพผู้เรียน ผู้บริหาร ครู และบุคลากรทางการศึกษา รวมทั้งคุณภาพหลักสูตร การจัดกิจกรรมการจัดการเรียนการสอน คุณภาพของหน่วยงานสถานศึกษา แหล่งเรียนรู้ และคุณภาพในการบริหารจัดการ โดยมีภารกิจที่ดำเนินการ 3 ด้านได้แก่ การเรียนรู้ตลอดชีวิต การเรียนรู้เพื่อพัฒนาตนเอง และการเรียนรู้เพื่อคุณวุฒิตามระดับ สำนักงานสกร.ประจำจังหวัดอุบลราชธานี ได้พัฒนาบุคลากรในสังกัดทั้งด้านองค์ความรู้ ทักษะความสามารถในการจัดกระบวนการเรียนรู้ให้กับนักศึกษา ให้เป็นผู้มีความใฝ่เรียน รู้จักพัฒนาศักยภาพตนเอง ส่งเสริมให้สถานศึกษาในสังกัดการเรียนรู้เพื่อการพัฒนาทักษะชีวิต ด้านอาชีพ ด้านสังคมและชุมชนโดยไม่เสียค่าใช้จ่าย ด้วยโครงการขับเคลื่อนการยกระดับสกร.ระดับตำบลเป็นแหล่งเรียนรู้ตลอดชีวิตให้กับประชาชนในพื้นที่ให้บริการทั้ง 219 ตำบล การพัฒนาบุคลากรทุกระดับทุกประเภทเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการปฏิบัติงาน ดำเนินการส่งเสริมสนับสนุนพัฒนาบุคลากรขององค์กรทุกประเภท เพื่อเพิ่มสมรรถนะในการปฏิบัติหน้าที่ การจัดการศึกษาตลอดชีวิต การเรียนรู้เพื่อพัฒนาตนเอง และการเรียนรู้เพื่อคุณวุฒิตามระดับ ผ่านโครงการพัฒนาบุคลากรด้านการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning โครงการอบรมเชิงปฏิบัติการการพัฒนานวัตกรรมทางการศึกษา หลักสูตรการวิจัยและพัฒนา R&D โครงการประชุมเชิงปฏิบัติการ และการอบรมพัฒนาด้านต่างๆ การใช้เทคโนโลยีและพัฒนาระบบฐานข้อมูล และส่งเสริมการนำเทคโนโลยีมาใช้ในการบริหารจัดการศึกษาด้วย AI สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดอุบลราชธานี กรมส่งเสริมการเรียนรู้ ได้ดำเนินการส่งเสริมและสนับสนุน รวมทั้งพัฒนาครูบุคลากรทางการศึกษา ในการนำเทคโนโลยีสารสนเทศมาใช้ในการบริหารจัดการ และการจัดการเรียนการสอน เพื่อสร้างการรับรู้ เพิ่มทักษะ ความรู้และความสามารถ ให้กับครู บุคลากรทางการศึกษา และนักศึกษา บุคลากรทางการศึกษา และนักศึกษาประชาชน นำองค์ความรู้ไปขยายผลและสร้างการรับรู้ การส่งเสริมการบริหารหน่วยงาน สถานศึกษาโดยใช้หลักธรรมาภิบาล ได้ดำเนินการบริหารงานตามหลักธรรมาภิบาล มีความสำคัญกับการบริหารองค์กร ทำให้เกิดการบริหารจัดการที่ดี และนำไปสู่การพัฒนาที่ยั่งยืนของหน่วยงาน เป็นแนวทางสำคัญในการจัดระเบียบให้บุคลากร สามารถอยู่ร่วมกันอย่างสงบสุข มีความรักสามัคคี และร่วมกันพัฒนาองค์กรให้มีความเจริญงอกงาม ภายใต้กฎหมายและกฎระเบียบต่างๆ อย่างถูกต้องและเหมาะสม การขับเคลื่อนพัฒนาวิทยาศาสตร์โดยใช้ชุมชนเป็นฐาน ศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษาอุบลราชธานี สถานศึกษาในสังกัดสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดอุบลราชธานี รับผิดชอบให้บริการด้านวิทยาศาสตร์ เทคโนโลยี และสิ่งแวดล้อม ให้แก่นักเรียน นักศึกษาและประชาชน ในพื้นที่ 3 จังหวัด ทั้งอุบลราชธานี ศรีสะเกษ และอำนาจเจริญ โดยมีการส่งเสริมสนับสนุนภารกิจการขับเคลื่อนนโยบาย ด้านวิทยาศาสตร์ และจัดกิจกรรมต่างๆ มากมาย ทั้งกิจกรรมการเรียนรู้ผ่านนิทรรศการ กิจกรรมค่ายวิทยาศาสตร์ กิจกรรมการศึกษา และการพัฒนาผู้เรียน โดยมีผู้เรียนเข้าร่วมการอบรมและกิจกรรมต่างๆ ตลอดทั้งปีกว่า 20,000 คน งานเฉพาะกิจตามนโยบายเร่งด่วนของกระทรวงศึกษาธิการ การป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด โดยมีสถานศึกษาที่ผ่านการประเมินเป็นสถานศึกษาสีขาวระดับเงิน 21 แห่ง ระดับทอง 2 แห่ง และระดับเพชร 2 แห่ง งานด้านจิตอาสา สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดอุบลราชธานีและสถานศึกษาในสังกัด ได้ดำเนินการจัดโครงการหลักสูตรจิตอาสา เราทำความดีด้วยหัวใจ ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2568 ประกอบด้วยบุคลากรในสังกัด ผู้บริหาร บุคลากรครูทุกประเภท รวมทั้งนักศึกษา โดยดำเนินกิจกรรมจิตอาสาร่วมกับประชาชนในพื้นที่ และโครงการจิตอาสาบริจาคโลหิต โดยมีผู้เข้าร่วมโครงการบริจาคโลหิตกว่า 400 คน และนักศึกษาจิตอาสาทั้ง 25 อำเภอ การดำเนินงานของสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดอุบลราชธานี ตลอดปีที่ผ่านมา ได้ดำเนินการตามแผนงานอย่างเป็นระบบและมีมาตรฐาน ทั้งผู้บริหารและบุคลากรทุกประเภท ต่างร่วมแรงร่วมใจ ร่วมมือกัน ขับเคลื่อนงานต่างๆ อย่างเต็มศักยภาพ จนเกิดผลสำเร็จเป็นที่ประจักษ์ และกลายเป็นภาพลักษณ์เชิงวัฒนธรรมขององค์กร ภายใต้วิสัยทัศน์ที่ว่า ประชาชนจังหวัดอุบลราชธานี ทุกช่วงวัย ได้รับโอกาสทางการศึกษา และการเรียนรู้ที่มีคุณภาพ อย่างเสมอภาคและเท่าเทียม มีชีวิตที่ดี มีความสุข พร้อมเข้าสู่สังคมแห่งการเรียนรู้ตลอดชีวิต อย่างยั่งยืน